เปิดภาพปัจจุบัน ฝาแฝดสวยที่สุดในโลก ทำโซเชียลแตกเมื่อ เจ็ด ปีก่อนยังจำกันได้ไหม ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด เอวา มารี เอวา มารี และลีอาโรส ลีอาโรส ฉลองวันเกิดครบ เจ็ด ปี ด้วยการสร้างบัญชีอินสตาแกรม ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และมีผู้ติดตามมากมาย คนทั่วโลกต่างพากันตกตะลึงกับความงดงามที่น่าทึ่งและเสน่ห์ตามธรรมชาติของพวกเธอ อินสตาแกรมเป็นสิ่งที่ฉันไม่ได้ใช้มากนัก ก่อนที่จะเริ่มสร้างบัญชีให้กับลูกสาวทั้งสอง ถ้าคุณถามฉันเมื่อ หก เดือนก่อนว่า สามแสน คนติดตามถือเป็นจำนวนมากไหมชะ อันคงไม่รู้เลย ข้อความนี้คือสิ่งที่แม่ของเด็กๆ เคยเขียนไว้ในบล็อกโพสต์ในอดีตอย่างไรก็ดี ไม่นานนักเอเจนซี่โมเดลลิ่งและแบรนด์ต่างๆ ก็เริ่มติดต่อเข้ามาพื้นที่ในอินสตาแกรมที่เริ่มต้นจากความเรียบง่าย กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเธอไปตลอดกาล ตอนนี้ฝาแฝดทั้งสองมีผู้ติดตามเกือบ สาม ล้านคนบนอินสตาแกรมและ Facebook อีก ทั้งยังได้ร่วมทำงานกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง ไนคี ดิสนีย์ และทาร์เก็ต อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความโดดเด่นนี้ ครอบครัวคลีเมนต์ต้องเผชิญกับการวิจารณ์อย่างหนัก จากผู้คนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินใจของพ่อแม่ที่ให้ลูกๆ ไล่ตามความฝันในการเป็นนางแบบตั้งแต่อายุยังน้อยแต่ผู้เป็นแม่ปกป้องการตัดสินใจของลูกอย่างมั่นคง โดยบอกว่าการเป็นนางแบบคือความฝันค่ะองค์ฝาแฝดทั้งสอง ไม่ใช่สิ่งที่บังคับให้พอวกเธอทำ ฉันไม่ได้ตัดสินใจให้ลูกสาวของฉัน เริ่มต้นการเป็นนางแบบพวกเธอตัดสินใจเอง และหากวันหนึ่งพวกเธออยากจะไปทำสิ่งอื่น ฉันจะสนับสนุนการตัดสินใจนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอย้ำว่าเธอและสามีไม่ได้หากำไรจากลูกสาว แต่กลับต้องเสียสละทางการเงินส่วนตัวเพื่อสนับสนุนลูกๆ ในการตามหาความฝันของพวกเธอปัจจุบันฝาแฝดอายุ สิบสี่ ปีสองสาว จากแคลิฟอร์เนียที่มักจะถูกเรียกว่าฝาแฝดที่สวยที่สุดในโลก ได้กลายเป็นนางแบบเด็กที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล และมีฐานแฟนคลับที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าหลงใหลไม่แพ้กับลุคที่เหมือนนางฟ้าของพวกเธอ การเดินทางของพวกเธอจากนางแบบท้องถิ่น สู่ระดับนานาชาติ เป็นหลักฐานที่แสดงถึงความขยันหมั่นเพียรเสน่ห์ และการสนับสนุนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากครอบครัวของพวกเธอ อีกทั้งการบาลานซ์ระหว่างอาชีพนางแบบที่ประสบความสำเร็จ การศึกษาครอบครัว และการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทำให้เลอาและอาวาพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเธอมีมากกว่าหน้าตาสวยๆ แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคน